คนหากเป็นคนแท้ คนจริงคนแน่พี่น้องเอ๋ย ให้เป็นคนแท้ๆเหนียวตุ้ยจั่งแม่นคนพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมาฝากเช่นเคย ซึ่งผญาบทนี้นะครับ ความหมายก็คือว่าสอนให้มีคุณธรรมของความเป็นคนนะครับ ซึ่งเกิดเป็นคนก็ขอให้เป็นคนจริงๆ ให้มีใจหนักแน่นมั่นคง มีคุณธรรม แล้วก็ความในใจ ก็ต้องมีคุณธรรมนะครับ เปรียบเสมือนสิ่งที่มีความหนักแน่นอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นผญาบทนี้ก็ได้รจนาเพื่อจะให้เรานะครับ เป็นคนหนักแน่น เป็นคนที่เปรียบเสมือนสิ่งที่ฝังรากลึกลงไปไม่มีวันสั่นคลอน สามารถที่จะเป็นที่พึ่งที่อาศัยให้คนอื่นได้ ซึ่งก็น่าคิดนะครับในผญาบทนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งสิ่งทั้งมวล คนเรามันจะหนักจะแน่นได้มันก็ต้องมีพื้นฐานทางด้านจิตใจพอสมควร คือต้องผ่านการหล่อหลอมต้องผ่านประสบการณ์มามันถึงจะทำให้เรานั้นมีใจหนักแน่นได้ เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่จะไม่เคยผิดพลาดนะครับ ก่อนจะรู้ว่าถูกมันก็ต้องรู้ว่าผิดก่อนนะครับ ก่อนจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องประสบความล้มเหลวมาก่อน บางคนอาจจะมีความโชคดีว่าทำครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จเลย แต่ท่านก็ไม่ได้ประสบการณ์นะครับ เพราะความล้มเหลวเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่จะสอนเราให้รู้จักวิวัฒน์พัฒนา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็คือขึ้นอยู่กับใจครับ มีใจหนักแน่น มีใจไม่คลอนแคลน มีใจอดทน อดกลั้นต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆ เขาเรียกว่าคนจริง คนจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจะเก็บมาพินิจพิจารณาได้นะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม